สวัสดีครับ
ค่ะพี่เด็กแนวมีมุมมองตลาดยังไงคะ
ครับ มองตลาดก็ปรับฐานซะบ้างก็ดีครับ ปรับสักหน่อยหนึ่งนะฮะจะได้
ถือว่าดีนะคะ
มี gap หุ้นให้ trading บ้างนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเยอะๆแล้วบางที gap มันน้อยแล้ว volume ตลาดมันลดลงด้วยก็น่าจะหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ตัวที่จะให้วันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ laggard เราเรียกภาษาหุ้นเรียกว่า laggard คือตัวอื่นขึ้นไปแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้น
อืม
และการที่ตัวอื่นขึ้นไปเนี่ยทำให้ตัวเขาเองที่ยังไม่ขึ้นเนี่ย volume ต่ำกว่าเพื่อนไม่ใช่ volume สิ
ค่ะ
พี อี ต่ำกว่าเพื่อน
พีอี
และยิงก่อนหน้านี้เคยเป็นหุ้นที่ดีมากๆนะฮะเป็นหุ้นที่ดีมากๆอยู่ในกลุ่ม
อืม
ในกลุ่มที่น่าสนใจ เกี่ยวเรื่องได้เรื่อง
ค่ะ
nano finance เรื่อง leasing เรื่องที่จะต้องขยายตัวในช่วงครึ่งปีหลัง ผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจ
ค่ะ
พี อี แค่เก้าเท่าครับ แล้วผมมองว่าพี
อืม
อี ต่ำแบบเนี้ย ถ้าเกิดเทียบค่า พี อี ใกล้เคียงกับเพื่อนแล้วราคาควรจะไปไกลกว่านี้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือตัว ไอ เอฟ เอส Capital ครับ
ตัวย่อ I
ไอ เอฟ เอส เลย
อ๋อค่ะ
ครับไอ เอฟ เอส Capital เป็นหุ้นในกลุ่ม leasing ซึ่งเป็นตัวที่งบการเงินเขาค่อนข้างดีนะสำหรับ ไอเอฟ
ค่ะ
เอส ตัวนี้หุ้นไม่เยอะด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็นหุ้นเบาที่น่าสนใจนะฮะ
อืม
มีกำไรสะสมเยอะอยู่เหมือนกันสะสมเยอะนะครับจำนวนทุนน้อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การที่เนี่ยมีมีหนี้สินเยอะเนี่ยพวกนี้จะมีโอกาสที่จะปรับโครงสร้างทุนออกบนรายได้ในอนาคตด้วยนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าน่าสนใจ ไอ เอฟ เอสเป็นหุ้นเบาตัวหนึ่งที่นักลงทุนติดไม้ติดมือไป
อืม
แล้วก็น่าจะน่าจะไปได้ดีเพราะล้าหลังชาวบ้านอยู่ ให้แนวต้านไว้เลยสามบาท
อืม แนวต้านสามบาทนะคะ
แนวต้านสามบาท แนว stop stop ไม่ใช่ stop loss แนวหยุดความเสี่ยง
อ่า
ถ้าเกิดราคาหุ้นมันดูซื้อไปแล้วหมายมันยังไงก็ไม่รู้สองบาทหกสิบหกเราเลิกครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ให้แนวต้านสามบาท
อืม อืม
อ๋อจะใกล้แล้วนี่ใกล้สามบาทแล้วนี่
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
นะครับสามบาทหนึ่ง step เป็นแนวต้านและแนวต้านที่สองคือสามจุดสามจุดหนึ่งสี่
<laughs> ต้านสองสามจุดหนึ่งสี่
นะครับ ผมว่าไปได้ดีหุ้นเบาตัวนี้ ฝากไว้เลย ไอ เอฟ เอส จับตาดูครับหุ้นตัวนี้ครับ
ได้ค่ะ แล้วตัวที่แนะนำไปที่เคยอย่างตัวแนะนำไปอย่าง
ได้ครับ ขอ
เจ ที เอส นะคะ
เจ ที เอส ก็ขึ้นมาดีนี่ครับเมื่อเช้าก็ขึ้นมาดี
อ่า
Take Profit แล้วก็เราก็ให้ Color ไปล่าสุดก็ขึ้นมาดีนะครับ
ค่ะ
ถือว่าโอเคใช้ได้ทุกตัว แล้วก็จะแบ่ง Take Profit ก็เริ่มได้เลย เพราะว่าหุ้นพวกนี้เราเริ่มเห็นการขึ้นแล้วก็เริ่มเริ่มเห็นการเหวี่ยงว่านักลงทุนที่อยากจะ Take Profit ก็สบายๆก็ Take ไป
ได้ค่ะ
นะครับ
ได้ขอบคุณขอบคุณนะคะ
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้